3เนี่ย
หายไป3เลย
เฮ้ยรู้สึกว่าเอมี่มันไม่แสดงว่ะ
แสดงแต่ไกลมาก
โหอันนี้
มี2ตัวอยู่ด้านนะเว้ย ระวังระวังผมไปไม่ได้ผมยังไม่ได้ มี3ตัว2 3ตัวด้านซ้ายอ่ะ
3ตัว3ตัว สี่
โหแล้วเป็นฝูงที่จะฆ่าไอ้หมดนี้เนี่ยต้องไซเรนแล้วจังหวะนี้เนี่ย
สี่กำลังขึ้นบันไดมาไม่ใช่สี่ไม่ใช่สี่
ระวังนะอยู่ตรงนั้นน่ะเห็นได้นะเว้ย
สี่ตัวครับ
เอ้ยโอ้โหใช่ไหมโดนซัดล้มเลย
จัดไซเรนเลย
ผมยังไปไม่ได้วะจังหวะไม่ดี
เดี๋ยวมันต้องรอมันระยะมันไม่
ระยะมันไม่เห็นครับยังไงก็ไม่เห็นครับกิ้งมาเลย
เลือดอย่างน้อย
ไม่ครับไม่มาแล้วมาแล้วมาแล้วหนึ่งตัวครับ
ข้ามมันข้ามมัน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ข้ามมันข้ามมันไซเรนไซเรน
ใครมีธนู
นั่นแหละ ยึดนั่นแหละ
ยิงยิงยิงเร็ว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 
ยิงเร็ว นั่นแหละ
ดูในแมปดิ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็นตัวยังไม่เห็น
ออกมาเลยออกเลยกิ้งมาเลยกิ้งมาเลยกิ้งมาเลยไอ้ตัวไอ้คนนั้นน่ะกิ้งมาเลย
ไม่มันเห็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 นผมว่าเห็นว่ะไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง
เดินมันได้กลับไปแล้ว
ระวังนะระวังนะระวังนะระวังขาวระวังนะ เห็นหรือเปล่าวะ3ตัวมีน่าจะมีถือโล่ตัวหนึ่งอ่ะ
มันอยู่ข้างล่างเดี๋ยวฝั่ง
ข้างล่างมี3ตัวด้านขวา
ฝั่งนี้เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนธนูให้ทีนึง
ระวังนะผมค้างบ่อย
ไซเลนไซเลนโดนหมดยัง
เฮ้ย
คีบอะคีบอะ
ไอ้ห่า
Stalker
ไหน
อ่ะ
กลับเข้าประตู
เดี๋ยวกลับเข้าไปตี Stalker ในห้องมันก็ยังดังอยู่ดีไม่ใช่
ไปไกลๆไปไกลๆ
นี่
Stalker
มาทำงานอะไร
อัดเนี่ย อัดยังอัดยัง
อัดอยู่อัดอยู่ อัดอยู่ตลอดเวลา
ตัวขัดความเจริญ
แขกรับเชิญครับแขกไม่รับเชิญอยู่ดีก็โผล่มามันมาแล้วครับมันอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างไหน มาถึงก็คุกเข่าขอสอยหัวหน่อยนี่ อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังคุกปากไปเลย วิ่งนอนได้ด้วย ลาก่อนนะ Stalker อย่ามาขัดขวางอย่ามาขัดขวาง
อะไรก็ไม่รู้